คัมภีร์มหากัจจายสูตร เป็นคัมภีร์ในพุทธศาสนาเถรวาทที่มีความสำคัญในเรื่องของการอธิบายพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างละเอียดลึกซึ้ง โดยเนื้อหาหลักของคัมภีร์นี้เกี่ยวข้องกับการขยายความของพระสูตรต่างๆที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎก เพื่อช่วยให้เข้าใจคำสอนได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ความหมายโดยตรงของคัมภีร์มหากัจจายสูตร คัมภีร์นี้มุ่งเน้นการตีความและอธิบายธรรมะในเชิงลึก โดยใช้วิธีการอธิบายอย่างละเอียดและเป็นเหตุเป็นผล เพื่อทำให้เนื้อหาธรรมะที่กระชับในพระสูตรมีความชัดเจนมากขึ้น ตัวอย่างเช่นการอธิบายศัพท์เฉพาะ เช่นคำในบาลี และการเชื่อมโยงหลักธรรมเข้ากับชีวิตประจำวัน จุดเด่นและความแตกต่างจากคัมภีร์ทั่วไป 1. มุ่งเน้นการขยายความ คัมภีร์มหากัจจายสูตรมีความพิเศษตรงที่อธิบายคำสอนในเชิงลึก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำที่สั้นกระชับหรือซับซ้อนในพระสูตรทำให้ผู้ศึกษาสามารถเข้าใจเนื้อหาได้ง่ายขึ้น 2. รูปแบบการอธิบายเป็นระบบ คัมภีร์นี้มักใช้อรรถาธิบาย ขยายความ ด้วยวิธีที่มีลำดับขั้นตอน เช่น การแยกแยะข้อธรรมออกมาเป็นส่วนย่อยๆก่อนนำไปสรุปเชื่อมโยง 3. อิทธิพลของพระมหากัจจายนะ พระมหากัจจายนะ ซึ่งเป็นผู้รจนาคัมภีร์นี้ท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีความสามารถพิเศษในการอธิบายธรรมะ ทำให้คัมภีร์มหากัจจายสูตรมีความโดดเด่นในด้านการตีความเชิงลึก ซึ่งจะต่างจากคัมภีร์อื่นๆที่อาจเน้นเรื่องเล่าเหตุการณ์ หรือข้อวินัย ตัวอย่างหัวข้อธรรมะที่มักปรากฏในคัมภีร์นี้ การขยายความของปฏิจจสมุปบาท หลักธรรมว่าด้วยเหตุและผล การอธิบาย ขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ การตีความ อริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สรุปก็คือ คัมภีร์มหากัจจายสูตรมีความสำคัญในฐานะเครื่องมือช่วยขยายความธรรมะที่ยากหรือซับซ้อนให้กระจ่างขึ้น เป็นการเสริมสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งของพระสูตร ซึ่งต่างจากคัมภีร์ทั่วไปที่อาจเน้นการบันทึกเหตุการณ์หรือวินัยสงฆ์โดยตรง
การเรียนมูลกระจายก็ไม่แตกต่างจากการเรียนวิทยาศาสตร์เรียนฟิสิกส์ คือมันจะไม่มีการผ่านข้อไหนไปเฉยๆโดยไม่มีเหตุผล เขาจะไม่ข้ามเด็ดขาดเรื่องอะไรก็ช่างเขาจะพูดเขาจะย้ำจนได้เหตุผลเขาถึงจะบันทึกได้ไว้ ฉะนั้นมูลกระจายแบบเดียวกันเขาจะไล่ข้อแต่ละข้อแล้วให้ความสำคัญเลยว่าข้อนี้คืออะไรมันโคตรละเอียดเลยครับการเรียนมูลกระจายละเอียดมากมันไม่ใช่จะมานั่งพูดโบ้ยบ้ายสามคำแล้วก็ใช้ได้เลย